นะพอปล่อยลงนั่นแหละ ตรงพระบาทท่านที่เหยียบลงที่พื้นเนี่ย นะเขาก็เลยไปทำเจดีย์ไว้ ทีนี้ธรรมดามหาบุรุษเนี่ย ผู้ที่เป็นมหาบุรุษท่านบอกว่าเวลาเดินเนี่ย ขวาจะออกทุกครั้ง ไม่เหมือนทหาร ทหารเนี่ยต้องซ้ายออก ซ้ายขวาซ้ายใช่ไหม ซ้ายขวาซ้ายนั่นทหาร แต่ธรรมดาของพระมหาบุรุษเนี่ยขวาออกเสมอ นั้นโยมดูผู้ชายนะ ที่เขาเวลาเขาจะก้าวขากันแต่ละครั้งเนี่ย เขานั่งอยู่เวลาเขาลุกขึ้น เวลาเขาจะเดินโยมดูนะ โยมดูคนผู้ชายคนนั้นนะ มั่ว เดี๋ยวขวาเดี๋ยวซ้าย <laughs> เออไม่มั่นคง แต่ธรรมดาของพระมหาบุรุษเนี่ยขวาทุกครั้ง เวลาจะเดินทุกก้าวเนี่ย จะย่างขวาก่อนทุกครั้ง ทีนี้ท่านย่างเจ็ดก้าวไง ก้าวแรกนี่เป็นขวา ก้าวที่เจ็ดเป็นอะไร เออ ขวาเหมือนเดิมนะ <laughs> ก็ ก็ถ้าหนึ่งเป็นขวาเลขคี่ก็เป็นขวาเลขคู่เป็นซ้าย นะก้าวที่เจ็ดก็ต้องเป็นขวา นะเมื่อท่านเดินไปเนี่ยท่านเดินไปทางทิศเหนือนะ เดินไป ขณะที่เดินไปเนี่ย ที่จริงท่านก็เป็นทารกแรกเกิด แต่ ภาพที่ปรากฏผู้คนที่เห็นเนี่ย เป็นเหมือนกุมาร ที่มีเครื่องแต่งองค์นะ ไม่ไม่ใช่เปลือย